ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉัน วิมลณัฐ นุตละค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เราจะนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องเดินอย่างไรที่จะยืดอายุให้ยาวขึ้น มาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ การเดินเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการออกกำลังกายที่ง่ายสะดวกและลงทุนน้อย เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ซึ่งการเดินที่ถูกต้องและสม่ำเสมอใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที แต่กลับสร้างเสริมสุขภาพที่แข็งแรงของเราได้ในระยะยาว ช่วยให้ระบบต่างๆ ภายในร่างกายทำงานได้ดีมากขึ้น จนเราต้องประหลาดใจเลยทีเดียว เหตุผลดีๆที่มาเดินออกกำลังกายนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน สร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อเอ็นและข้อต่อ การเดินที่ถูกสุขลักษณะอย่างสม่ำเสมอ สามารถเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนได้ เพราะช่วยลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุน ชะลอการสูญเสียมวลกระดูก เพราะการเดินเป็นการออกกำลังกายแบบต้านแรงโน้มถ่วงโลก ทำให้กระดูกกระตุ้นให้ผลิตเซลล์ออกมามากขึ้น ลองสังเกตคนที่นอนหรือนั่งทั้งวัน จะพบว่ามวลกระดูกจะลดลง กล้ามเนื้อลีบเหลวไม่กระชับ การเดินออกกำลังกายเพียงวันละ สามสิบ นาที จะช่วยให้กระดูกแข็งแรงขึ้น และลดความเสี่ยง รวมทั้งผลกระทบอันเกิดจากโรคกระดูกพรุนได้ด้วย แถมยังสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เอ็นที่ต้นขา เข่า น่อง ข้อเท้า ช่วยกระชับหน้าท้องและสะโพก ในคนที่เป็นโรคกระดูกพรุนรุนแรงหรือเคยกระดูกแตก ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่อาจเสี่ยงอันตราย ควรปรึกษาแพทย์เพื่อรักษาที่ต้นเหตุเสียก่อน และเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายที่เหมาะสมที่สุด ส่วนท่านที่มีอาการปวดข้อเข่า ข้อเท้า การเดินออกกำลังกายในน้ำก็เป็นอีกทางเลือกที่เหมาะ เพราะช่วยลดแรงกดที่ข้อต่างๆ และแรงต้านในน้ำจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อและเอ็นรอบข้อแข็งแรงขึ้น ต่อไปยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดสารพัดโรคร้ายได้อีกด้วยนะคะ ผลวิจัยด้านสุขภาพสตรีมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด พบว่าการเดินต่อเนื่อง สามถึงห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านม และมะเร็งมดลูกกว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ การเดินยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่สอง ได้มากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ผลการศึกษาของ University of Colorado พบว่าการเดินวันละเพียง สิบถึงสิบห้า นาที ทำให้อาการโรคเบาหวานดีขึ้น และยังเป็นการช่วยให้อินซูลินทำงานได้ดีขึ้น ร่างกายเราสามารถนำน้ำตาลไปใช้งานได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้การเดินเร็วติดต่อกันนาน ยี่สิบเอ็ด นาที หรือ สองจุดห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จะสามารถลดความเสี่ยงต่อภาวะโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจได้ถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จึงมีคำกล่าวว่าที่การเดิน หนึ่ง นาที จะทำให้ชีวิตยาวขึ้นอีก สิบสอง นาทีเลยทีเดียว การเดินนั้นยังช่วยชะลอความเสื่อม มีการทดลองว่าคนที่เดินไปคิดไปสามารถคิดงานดีๆได้มากกว่าคนที่นั่งอยู่เฉยๆได้มากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการศึกษายังพบว่าการเดินออกกำลังกายนาน สี่สิบ นาที ใน สาม วันต่อสัปดาห์ สามารถเพิ่มขนาดสมองที่เชื่อมโยงในการวางแผนและความจำได้ ทั้งยังช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดีไปเลี้ยงสมองมากขึ้น การเดินในผู้สูงอายุจะทำให้ช่วยลดความเสี่ยงต่อการหดตัวของสมอง และสามารถรักษาความจำได้นานขึ้นหลายปี ชะลอความเสื่อมของสมองในผู้สูงวัยได้ การออกกำลังกายด้วยการเดินเร็วต่อเนื่องจะกระตุ้นให้สมองเกิดการหลั่งสารเอนโดรฟิน สารแห่งความสุข สารเคมีธรรมชาติที่มีฤทธิ์บรรเทาอาการปวด และทำให้จิตใจสบาย สดชื่น อารมณ์ดี คลายความเครียด ลดความวิตกกังวล ลดภาวะซึมเศร้า ทำให้นอนหลับได้ง่าย และยังเพิ่มภูมิคุ้มกัน ผู้วิจัยศึกษาพบว่าการเดินต่อเนื่อง สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีต่อวัน สามารถเพิ่มจำนวนเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ ในผู้ที่มีน้ำหนักตัวมาก อาจใช้การเดินช่วยลดน้ำหนักตัวได้ โดยเดินวันละประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง จะทำให้การเผาผลาญพลังงานในร่างกายเพิ่มขึ้น การเดินด้วยความเร็ว สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อเนื่องใน สามสิบ นาที จะเผาผลาญพลังงานได้ประมาณ เจ็ดสิบห้า แคลอรี่ หากเพิ่มความเร็วเป็น สี่ถึงห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะสามารถเผาผลาญพลังงานได้ เก้าสิบเก้า แคลอรี่ และหากเดินเร็วขึ้นเป็น หก กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะสามารถเผาผลาญพลังงานได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แคลอรี่ สังเกตคนญี่ปุ่นจะมีสุขภาพแข็งแรง ไม่อ้วน เพราะถูกฝึกให้ขยันเดินตั้งแต่เด็ก หนึ่งร้อยเก้า ที่เราเดินเท่ากับ หนึ่ง นาทีของการยกน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ คือก้าวที่เราเดินเท่ากับ หนึ่ง นาทีของการว่ายน้ำและการปั่นจักรยาน การเดินออกกำลังกายที่ถูกสุขลักษณะคือ การเดินปล่อยไหล่สบายๆ ไม่ห่องุ้ม ไม่ก้มจนเกินไป สายตามองตรงไปข้างหน้าประมาณ ห้าถึงหก เมตร หรือว่าเป็นการเดินลงน้ำหนักด้วยส้นเท้า แล้วค่อยวางเท้า จนเต็มฝ่าเท้า พร้อมกับกดปลายเท้า การก้าวเท้าให้สั้นกว่าช่วงแขน ตั้งฉากประมาณหนึ่งฝ่ามือ ไม่ยาวไม่สั้นจนเกินไป การเดินที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย ต้องเป็นการเดินที่ต่อเนื่องกันนานประมาณ สามสิบ นาทีขึ้นไป การเดินเดินหยุดหยุดอาจจะไม่สามารถฝึกระบบหลอดเลือดหัวใจได้ ความถี่ของการออกกำลังกายควรเดินอย่างน้อย สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์ และกระทำอย่างสม่ำเสมอ เคล็ดลับการเดินอย่างไรให้มีประสิทธิภาพและไม่ให้บาดเจ็บ คือการประเมินร่างกายก่อนออกเดิน ในผู้ที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน ควรตรวจร่างกายว่ามีโรคประจำตัวหรือไม่ มีทานยาหรือประวัติการดูแลพิเศษให้พกติดตัวไว้ การเดินควรเริ่มจากน้อยๆก่อน เช่น การเดิน ห้า นาที แล้วสังเกตว่าร่างกายรับไหวหรือไม่ และค่อยๆเพิ่มเวลาให้มากขึ้น ค่อยเป็นค่อยไป อย่าหักโหม เพราะอาจจะทำให้เกิดผลเสียได้ การเลือกเสื้อผ้ารองเท้าสำหรับการออกกำลังกายก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ การเลือกสวมเสื้อกางเกงที่ยืดหยุ่นระบายเหงื่อได้ดี รองเท้าควรเป็นรองเท้าสำหรับการเดินออกกำลังกาย ป้องกันการลื่นหรือหกล้ม ไม่บีบนิ้วเท้า มีน้ำหนักเบา กระชับข้อเท้าได้ดี พื้นมีวัสดุลดแรงกระแทก เพื่อช่วยกระจายน้ำหนัก มีแรงส่งในการยกเท้า ทำให้เมื่อยช้าลง ช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บที่เกิดจากฝ่าเท้า ข้อเท้า เข่า หรือขา ทำให้เดินสบาย เดินได้ต่อเนื่องและนานขึ้น การเดินเพื่อออกกำลังกายควรอบอุ่นร่างกายด้วยการวอร์มเบาๆ ยืดเส้นยืดสาย กล้ามเนื้อข้อต่อก่อนการเดิน เพื่อให้ร่างกายรับรู้ถึงการเตรียมพร้อมในการทำงานในระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบไหลเวียนเลือด ระบบหายใจ กล้ามเนื้อข้อต่อ นอกจากนี้ก่อนหยุดเดินต้องค่อยๆผ่อนแรง เป็นการคูลดาวน์และยืดกล้ามเนื้อเบาๆ จะช่วยลดอาการบาดเจ็บจากกล้ามเนื้ออักเสบหรือการเป็นตะคริว ทั้งยังเป็นการช่วยปรับระดับการทำงานของหัวใจ ปอด เข้าสู่ระยะผ่อนคลายหลังออกกำลังกาย ซึ่งมีความสำคัญมากโดยเฉพาะผู้สูงวัยนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดภาวะระบบกล้ามเนื้อข้อต่อ รวมถึงระบบหัวใจและหลอดเลือดหยุดกระทันหัน การแกว่งแขนเพิ่มแรงส่ง แรงเหวี่ยงเบาๆจากการแกว่งแขน จะทำให้มีแรงช่วยส่งให้ร่างกายไปข้างหน้า ช่วยให้การเดินทรงตัวมีประสิทธิภาพ และเดินได้คล่องแคล่วมากขึ้น ที่สำคัญ ตำราแพทย์แผนจีนที่ใช้กันมานับพันปี เชื่อว่าในบริเวณรักแร้ ขาหนีบ เป็นจุดรวมของเส้นเลือด เส้นประสาท และต่อมน้ำเหลือง จากสมองไปยังอวัยวะในส่วนของร่างกาย ซึ่งระบบน้ำเหลืองไม่มีปั๊มเหมือนระบบเลือดที่มีหัวใจ ดังนั้นการเดินแกว่งแขนจึงช่วยกระตุ้นให้น้ำเหลืองตามข้อพับต่างๆ เกิดการไหลเวียนที่ดี ช่วยระบายและขับของเสียที่คั่งค้างจากจุดต่างๆ การแกว่งแขนจากข้างหน้าไปข้างหลังตามจังหวะการก้าวเท้า ไม่ควรแกว่งแรงจนเกิดการกระชากหัวไหล่ อาจเกิดการอักเสบของเอ็นและข้อไหล่เรื้อรังได้ การเดินขึ้นบันไดหรือทางลาดชัน ในการเลือกเดินออกกำลังกายในพื้นที่เอียง ลาดชัน หรือขั้นบันได จะเป็นการเดินที่กระตุ้นให้สมอง หัวใจ ปอด และกล้ามเนื้อทำงานมากขึ้น เผาผลาญพลังงานได้มากกว่าการเดินเร็ว สองถึงสาม เท่า บางคนอาจมองว่าการทำงานบ้านเป็นการออกกำลังกายที่เพียงพอแล้ว แต่หากการทำงานบ้านไม่สามารถทำให้หัวใจและหลอดเลือดทำงานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องได้ จะไม่ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย อย่างไรก็ตาม การทำงานบ้านก็ยังเป็นกิจกรรมการออกแรงที่ดีอย่างหนึ่ง ดีกว่าไม่ออกแรงอะไรเลย สำหรับท่านที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายจริงๆ ก็ควรหาโอกาสเดินให้มากที่สุด ในระหว่างวัน เช่น การเดินแทนการนั่งรถ การเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ อย่างน้อยให้ร่างกายได้ต้านแรงโน้มถ่วงโลก ไม่เสี่ยงกับภาวะกระดูกพรุนในอนาคต รู้เทคนิคเคล็ดลับวิธีการเดิน และประโยชน์จากการเดิน หลังจากรู้เทคนิคเคล็ดลับวิธีการเดิน และประโยชน์จากการเดินกันแล้ว ว่าการเดินนั้นมีดีมากมายเพียงใดนะคะ จากนี้ท่านผู้ฟังก็หาเวลาเดินกันให้มากขึ้นในแต่ละวันด้วยนะคะ เพื่อให้มีสุขภาพดีสดใสและแข็งแรงขึ้นนะคะ เทรนด์การออกกำลังกายชี้ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรใน ยี่สิบเก้า ประเทศ ต้องการออกกำลังกายมากขึ้น แต่อุปสรรคแรกคือการไม่มีเวลา โดยพบว่าทั่วโลกมี ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องการออกกำลังกายและฝึกเล่นกีฬามากกว่านี้ แต่เหตุผลแรกที่เป็นอุปสรรคคือการที่ไม่มีเวลามากถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยทั้งหมดใช้เวลาไปกับการออกกำลังกาย หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือ หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน ขณะที่ประชาชนในเนเธอร์แลนด์เป็นคนที่ active มากที่สุด โดยใช้เวลามากถึง สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ไปกับการออกกำลังกาย ฝึกเล่นกีฬา ตามมาด้วยประชาชนในเยอรมันและโรมาเนียที่ออกกำลังกาย สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนประชาชนในฝรั่งเศส ชิลี อิตาลี ญี่ปุ่น และบราซิล ใช้เวลาน้อยกว่า สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ไปกับการออกกำลังกาย นอกจากนี้ยังพบว่าในแต่ละสัปดาห์ผู้ชายใช้เวลาออกกำลังกายมากกว่าผู้หญิง การมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นอกจากจะต้องใส่ใจในเรื่องการทานอาหารที่มีประโยชน์ การพักผ่อนที่เพียงพอ ยังมีเรื่องการออกกำลังกายที่ต้องให้ความสำคัญอีกด้วย การออกกำลังกายยังไงให้ได้ผล ควรออกกำลังกายวันละกี่นาที เพราะถ้าหากออกกำลังกายไม่นานตามที่ควรจะเป็น การออกกำลังกายของเราก็อาจจะไม่ได้ผล การออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาทีเพื่อสุขภาพที่ดี ระยะเวลาในการออกกำลังกาย สามสิบ นาทีต่อวัน และการออกกำลังกาย ห้า วันต่อสัปดาห์ จะช่วยรักษาน้ำหนักตัว ไม่ให้น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้น และทำให้สุขภาพโดยรวมของเราดีขึ้น ส่งผลให้ระบบต่างๆภายในร่างกาย สามารถทำงานได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ โรคมะเร็ง และโรคความดันผิดปกติได้อีกด้วย การออกกำลังกายวันละ สี่สิบ นาทีขึ้นไป เป้าหมายหลักของการออกกำลังกายของคนส่วนใหญ่คือ เพื่อลดน้ำหนัก แต่เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า การลดน้ำหนักคือการลดไขมันสะสมในร่างกาย ซึ่งเราต้องดูแลทั้งการรับประทานอาหาร และการออกกำลังกายควบคู่กันไป การออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักนั้น แนะนำให้ออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งและคาร์ดิโอควบคู่กัน เพราะถ้าเป้าหมายของเราคือการลดน้ำหนัก คาร์ดิโอเป็นสิ่งจำเป็น แต่ก็ควรแบ่งการออกกำลังกายมาออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่ง หรือ bodyweight เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้ออีกด้วย การออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักนั้น แนะนำให้ออกกำลังกาย สี่สิบ นาทีขึ้นไป เนื่องจากในช่วง สามสิบ นาทีแรกของการออกกำลังกาย ร่างกายจะดึงพลังงานมาจากน้ำตาลและแป้งมาใช้เป็นพลังงานหลัก และหลังจาก สามสิบ นาที จึงจะดึงไขมันที่สะสมในร่างกายออกมาใช้เป็นพลังงาน โดยเราจะเน้นออกกำลังกายในระบบปานกลางถึงหนัก ตารางการออกกำลังกายสำหรับลดน้ำหนักอาจจะดูน่าเบื่อ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เราเลิกออกกำลังกายกลางทาง แนะนำออกกำลังกายหลากหลายระดับ สำหรับมือใหม่ในการออกกำลังกาย ใครที่เหนื่อยง่าย ออกกำลังกายต่อเนื่องได้ไม่นาน แนะนำให้ออกกำลังกาย สิบ นาทีแล้วหยุดพัก จากนั้นก็เริ่มออกกำลังกายจนครบเวลา ถือเป็นวิธีที่ช่วยให้ผู้เริ่มออกกำลังกาย สามารถออกกำลังกายได้ตรงตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวรายการเพื่อสังคมไทยในวันนี้ ดิฉัน วิมลณัฐ นุตละ นักศึกษาฝึกงานจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และทีมงานรายการวิทยุทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิด หรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
ถ้าทรงเป็น หนึ่งแสงงามยามฟ้ามน ดับทุกข์ล้นบนพื้นไทย คลายโศกสัน เจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ์มิ่งราชัน น้อมอภิวันด้วยจงรักและภักดี
จอมกษัตริย์ขัตติยราชชาตินักรบ จอมพิภพผ่านฟ้าสง่าสี
อาธิราชองค์อาถรรพ์ชาญชาตรี สมดังที่จอมทัพไทยได้สืบมา
สืบสานปณิธานไทยไทยทั้งชาติประชาราษฎร์ได้รวมคิดจิตอาสา เกิดเป็นไทยใต้ร่มฉัตรกษัตรา ทั้งโลกลาล้วนแส่สองพ้องยินดี
ด้วยหัวใจ กองทัพไทยขอถวายสัตย์
ถือพิพัฒน์สัตยาเป็นสักขี จะร้องบาทราชวงศ์คงจักรี ตราบชีวีสูญสิ้นดินกลบกาย สืบสานปณิธานไทยไทยทั้งชาติประชาราษฎร์ได้รวมคิดจิตอาสา เกิดเป็นไทยใต้ร่มฉัตรก สัต ตรา ทั้งลอกลาล้วนแส่สองของยินดี
ด้วยหัวใจ กองทัพไทยขอถวายสัตย์
ถือพิพัฒน์สัตยาเป็นสักขี จะร้องบาทราชวงศ์พงจักรี ตราบชีวิตสูญสิ้นดินกลบกาย จะร้องบาทราชวงศ์พงจักรี ตราบชีวิตสูญสิ้น ดินกลบ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตราพระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษ และต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรารักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรารักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทย ให้ประชาชน
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิด หรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน